안녕하세요 สวัสดีค่ะ พบกับช่อง mera lala TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาของลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ให้ทุกคนไปที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า zepeto thailand นะคะทุกคน เนี่ยค่ะเจอแล้วแล้วก็เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะทุกคน ให้กดไปที่โพสต์ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนกดไปเลย ดีมากๆเลยทุกคนต้องกดใจให้ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็กดที่เซลล์ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน กดไปเลย จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนเลื่อนเลื่อนไปเลยนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ลองไม่ได้นะทุกคนคือลดเยอะมากๆ กดไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดรายการอื่นๆนะทุกคนกดไปเลยนะทุกคน เลือกซื้อตามใจชอบได้เลยทุกคนจะบอกว่าของเขาแบบถูกมากๆเลยนะทุกคนคือร้อยกว่าบาทเองทุกคนมากสุดประมาณไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะทุกคนประมาณสามร้อยห้าสิบนี่คือแพงสุดเลยนะทุกคนถูกสุดก็ร้อยแปดสิบเลยนะทุกคนคือถูกมากๆคือเราซื้อไปแบบหลายรอบเลยเกือบหมดอ่ะทุกคนคือซื้อนู่นบ้างซื้อนี่บ้างคือมีหลายอย่างให้เลือกเลยทุกคนถูกมากจริงๆคือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งของครึ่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 งนึงทุกคนคือเยอะมากๆให้ทุกคนเลือกตามใจสบายเลยคือเราอยากได้ที่แบบอยากได้แบบนี้มานานทุกคนเราก็อุตส่าห์ไปซื้อเสื้ออะไรประมาณนั้นรอเซลล์ดีกว่าทุกคนเนาะเออมันแค่เสียเวลานิดหน่อยนะแต่ว่ามันคุ้มแน่นอนทุกคนอันนี้เป็นครั้งที่ สองที่เราซื้อแล้วทุกคนเออซื้อบ่อยมากคือของนี้ซื้อแล้วมันรู้สึกแบบไม่ค่อยเสียดายตังค์เลยประมาณนั้นแหละหรือว่าเราคิดไปเองมันแบบซื้อเยอะเท่าไหร่ตังค์ก็เหมือนแบบลดไปแค่นิดเดียวอะทุกคนเออมันลดไปแค่นิดเดียวอะก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มก็เลยซื้อบ่อยอยู่นะทุกคนเออถ้าแบบลดแบบอย่างเช่นของสิบเซมลดเป็นหนึ่งเซมอะทุกคนคือเห็นแล้วต้องซื้อเลยนะทุกคนที่จริงเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเปย์หนักอะไรประมาณนั้นแค่แบบมันรู้สึกคุ้มอะทุกคนก็เลยจะเปย์นิดหน่อยอะทุกคนน่ารักมากเลยทุกคนจะบอกว่าราคาแค่เหรียญเท่านั้นนะทุกคนที่สุดคือมันเป็นเหรียญแล้วก็ถูกมากๆเลยทุกคนร้อยกว่าบาทแล้วเป็นเหรียญนะทุกคนไม่ใช่เซมด้วยเออถูกไม่ถึงเซมอ่ะ จะมีเซมบ้างทุกคนอันหนึ่งมันจะเป็นแบบทรงผมสามเซมเลยที่ทุกคนเห็นเลยแต่ว่าจะบอกว่ามันถูกมากๆเลยก็ถ้าไม่อยากเสียเซมก็ซื้ออะไรที่มันเป็นเหรียญนะทุกคนจะบอกว่ามือใหม่เนี่ยเหมาะมากทุกคนคือเรายังไม่มีเหรียญยังไม่มีเซมยังมีเหรียญนิดหน่อยอะทุกคนคือมาซื้ออันนี้คือเฉพาะเดือนธันวาเท่านั้นนะทุกคนเดือนธันวาปีนี้หกสี่เท่านั้นนะทุกคนคือต้องรีบซื้อก่อนที่จะหมดเดือนนะคะถ้าหมดเดือนอาจจะแบบขึ้นปีใหม่แล้วเขาอาจจะแบบไม่มีเซลล์ประมาณนี้ก็ก็จะขายเป็นราคาปกติก็ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นรีบๆซื้อนะทุกคนคือ ต้องตามแล้วแหละเออทุกคนรีบมาตามกันนะคะทุกคนต้องรีบๆแล้วดูคลิปนี้จบไปทำเลยนะคะทุกคนคือมันดีจริงๆมาดูของที่เราซื้อเป็นชุดๆกันค่ะทุกคน